วันนี้ครับคือวันที่เรารอคอย รอหรือเปล่าไม่รู้ ผมไม่ค่อยอยากกลับมาเล่นเกมนี้เท่าไหร่แต่ว่า เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม Sol's RNG หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับ หลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี พร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พัง อีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชรรีโล เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ มันมีออร่าหนึ่งที่ผมอยากให้มัน rework มานานมากๆแล้ว มันก็เพิ่งจะมานะครับ นานจนแบบหงอกผมขึ้นแล้ว นั่นก็คือ Archangel นั่นเองนะครับ ซึ่งออร่านี้ได้รับการ rework สักทีนะ ปิดเสียงเพลงก่อน เรามาดู cutscene กันดีกว่านะครับ นี่ฮะ cutscene อันใหม่ของ Archangel นะครับ นั่งดูกันสดๆแบบนี้เลย เปี้ยงนะครับ จนกว่าบาปของคุณจะหายไป อ่า จนกว่าบาปของคุณจะได้การล้างบาง เออ มาครับเรามานั่งดูกันดีกว่าว่า Archangel เนี่ย พออยู่ในเกมจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับออร่า Archangel นะครับหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ ล้าน หรือออร่าทูตสวรรค์นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งออร่าที่มีการปรับเปลี่ยน ที่คนชื่นชอบน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะคนรออันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ เพราะมันเป็นข่าวมาหลาย era แล้วแหละนะด้วยความที่มันมีหลุดๆแวบๆมาหลาย era แล้วนะครับ ว่าจะอัพแต่ก็ไม่อัพสักทีนะฮะแล้วจอผมเป็นอะไรเนี่ย รอบๆเนี่ยก็จะมีการทำให้ดาบตกลงมาจากฟากฟ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งโมเดลดาบเนี่ยจะเป็นโมเดลดาบอันใหม่ด้วยนะ รวมถือดาบอันนี้นะครับ จะเป็นดาบที่เราเอาไว้ใช้ถือด้วยนะครับผมใช่หรือเปล่าวะ ผมไม่ชอบออร่า Archangel ตอนนี้อย่างหนึ่ง อันปัจจุบันเนี่ยคือแสงมันแสบตามากๆเลยนะครับทำให้เราเห็นโมเดลของปีกหรือดาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ชัดนะครับ เนี่ยบางทีมันจะมาแบบวับวับแวมแวมแบบเนี้ยอืมมันจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ และเมื่อเราบินไปด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดมุมกล้องก่อนนี่นะครับ ข้างหลังของเราเนี่ยมันจะเป็นวงวงแบบนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนนะครับ วงมันจะไม่กระพริบขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เหมือนจะแบบมันมีความกระพริบมึนงงเหมือนทำให้ตาลายอะไรประมาณนั้นนะฮะ ดาบครับก็ใหญ่กว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับผม เพราะว่าดาบอันนี้เนี่ยมันเป็นดาบอันใหม่เลยนะ ไม่ใช่เหมือนอันเก่านะครับ อันเก่าเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแนวแบบเป็นประกายแสงมากกว่านะครับ อืม ท่าก็ยังมีท่าปักลงพื้นแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ยมันจะเอาไว้ไขว้นะครับไขว้ไว้หลังหัวนั่นเองนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งออร่านะครับที่เราค่อนข้างรอคอยนะ บนหัวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์อันนี้นะครับโอ้ตอนนี้ผม bug อีกแล้วนะครับกล้องผม bug อีกแล้วนะครับ บนหัวเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับ เป็นวงวงแบบนี้นะฮะ เรืองแสงออกมานะครับ เหมือนเป็นวงเทวดาอะไรอย่างนี้ ผมน่าจะต้องรีเกมนะครับ เพราะว่าเมาส์ผมขยับไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้เหมือนมันล็อกกล้องให้นะครับ ผมต้องรี เกมนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ลดหลั่นและตายไปตามกาลเวลานะ รวมถึงสภาพตอนนี้นะครับที่เพิ่งอัปเดตมา คนเล่นก็มีกลับมาอยู่บ้างนะครับ แต่จะอยู่นานแค่ไหน อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ Sailor Flying Dutchman ครับหนึ่งใน แปดสิบ ล้านนะฮะ เล็กขึ้นเยอะเล็กมากๆ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่แบบอันใหญ่อันเบ้งนะครับ ตอนนี้เหลือเท่านี้เองนะครับ ตัวเราเนี่ยก็จะเหมือนมีผ้าพันคอด้วยนะ เป็นผ้าพันคอออร่าสีเขียวนะครับ ที่เอ่อเหมือนจะโดนลมสะบัดอยู่นะฮะ เออ อาจจะมองยากๆกันนิดนึงนะครับ อันนี้ โมเดลเรือก็มีอันนี้ลอยด้วยนะ อันนี้จะเป็นเชิงเทียนนะครับ เชิงเทียนเนี่ยผูกกับเสาข้างบนนะครับ เสาข้างบนเป็นเสาล่องหนนะอันนี้ ผูกลงมานะครับ ผูกลงมา เชิงเทียนลอย มีเทียนเล่มเดียวๆด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งออร่าที่ดี แต่ไม่น่าปรับสเกลลงเลยนะครับ แต่ออร่าที่ปรับสเกลลงแล้วดีนะครับ คือออร่านี้นะฮะ Storm Hurricane นะครับ มันหนึ่งใน สิบสามจุดห้า ล้านเองนะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ย อย่างเบ้งนะฮะ อันใหญ่มากๆนะครับ ตอนนี้ลดเหลือเท่านี้แล้ว ถือว่าดีลดความ lag ได้เยอะนะครับ และอันนี้นะครับออร่าที่ผมรอเข้ามานานอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นอันนี้นานมากแล้ว Rage Brawler นะครับ แต่ว่าเพิ่งมาเข้าเนาะ เห็นมานานมากๆแล้วนะออร่านี้นะครับ เท่นะครับ มีความเป็นแบบเกม แปด บิต หรือเกมสมัยก่อนนะครับ ที่จะขยับตัวแล้วมันจะดูเอฟเฟกต์มันจะดูเหมือน lag ๆแต่ความจริงมันไม่ได้ lag นะครับ เออ สวยนะอันนี้สวย Rage Brawler นะครับ ส่วน Celestial นะครับก็มีการเปลี่ยนนะ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ Celestial ปกติเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่มีแค่เนี่ยข้างๆ ขวากับซ้ายลอยอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาดีขึ้นเยอะนะครับ เท่เลยนะครับ มีความเป็น Celestial จริง ๆ สวยนะสวยสวยมากๆเลยอันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนแล้วดีมากๆก็คืออันนี้ครับ Diabolic Void นะฮะ ซึ่งผมไม่ชอบอันเก่านะครับ อันนี้เปลี่ยนมาแล้วแบบโอ้โหมันจำพึดจริง ๆ อันนี้ต้องยอมรับว่าสวยมากๆนะครับ พอมองเข้าไปมองใกล้ๆ แล้วจะค่อนข้าง lag เลยเพราะ particle มันน่าจะเยอะเนาะ โอเค คลิกขวาผมค้างอีกแล้ว ผมต้องรีเกมอีกรอบหนึ่งครับ ส่วน Symphony นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะ รวมถึงในส่วนของ Star Cross Radiant ก็เหมือนเดิมนะครับ Glitch ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมากมายนะครับ Bloodlust ก็เหมือนเดิมนะครับ คือผมอยากให้มันมีระบบอะไรก็ได้ที่มันใช้ออร่าที่ได้ซ้ำๆแบบระดับสูงๆเนี่ยมาให้เป็นประโยชน์ คือผมได้ซ้ำจนแบบจะร้องไห้แล้วอะ Bloodlust สี่อัน Symphony สามอัน Star Cross Radiant อีกสี่อัน โอ้โห เศร้ามากๆ เศร้ามากถึงมากที่สุดนะครับ sad sad จัด อันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ในส่วนของ Magnetic Reverse Polarity นะฮะ เออ เมื่อก่อนมันจะเป็นออร่าที่แหลกที่สุด แต่เดี๋ยวนี้ดูแล้วสบายตามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถถอดออร่าได้แล้วนะ โดยที่แบบเราไม่ต้องใส่ออร่าอะไรเลยนะครับ ดูดิ เดี๋ยวจัดนะฮะ ถุงมือใหม่ครับ มันจะมีถุงมืออันนี้ที่ผมพยายามทำอยู่นะครับ ชื่อว่า Star Shaper นะครับ เขาบอกว่าถุงมือนี้เนี่ยมีความมีพลังมากพอที่จะสามารถขยี้ดวงดาวได้เลยนะแต่จริงๆ พอ craft มามันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ มันแค่เขียนไว้เท่ๆ แล้วก็จะมีการหนึ่งครับ Dark Shader นะครับ อันนี้นะฮะอ่ะเรามาดูอันนี้ อันนี้มันจะได้ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โชคนะครับ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ roll speed นะครับ ก็จะคือสุ่มเร็วมากๆเลย ก็จะคือ ก็จะคือด้วยนะอันนี้ อ่า อันนี้จะเป็นถุงมือ Dark Shader นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้โบนัส roll นะครับ จาก สิบ เหลือ ห้า นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เอ้ย อันนี้ผมงงว่ะ ทุกๆ make the next ten roll ก็คือทำให้ สิบ roll สิบ roll หลังเนี่ย อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ก็คือว่าพอสุ่มไป ยี่สิบ ครั้งใช่ไหม มันจะทำให้ สิบ ครั้งครั้งต่อไปอ่ะ จะทำให้โชคคูณไป สองจุดห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะ ก็ใครรู้อะไรยังไงก็ช่วยอธิบายมาได้นะครับ อันนี้ใส่ข้างไหนเอ่ย ต้องไป search ดูในเน็ต ผมไป search ดูก่อน อันนี้ใส่เป็นข้างซ้ายนะครับ น่าจะเป็นข้างซ้ายที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้างขวาที่ดีที่สุดนะครับ Star Sharp เอ่อ Shaper Sharper Star Shaper นี่หว่า เออ ไม่มีตัว R นะฮะ ก็นั่งทำเรื่อยๆครับ นะ เกมนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็นั่ง เอ เอฟ เค กันอย่างเดียวแหละเนาะ เกมก็มีอัปเดตนู่นนี่นั่นมานะครับ แต่ว่าอัปเดตที่ผมมองหาก็คืออัปเดต gameplay นะครับ หวังว่ามันจะมีระบบอะไรให้ฟาร์มเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะขยับ progression ของตัวเราเนี่ย ไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอยู่ดีนะครับ สุดท้ายก็ยังเป็น เอ เอฟ เค สุ่มออร่าวันยังค่ำอยู่ดีนะฮะ ก็ตามสไตล์เขาแหละเนาะ ก็ไปว่าอะไรไม่ได้นะครับ เขาอยากทำเกมยังไงก็เรื่องของเขานะฮะ เราเป็นผู้เล่นเราไม่ได้มีสิทธิ์ว่าเขาอยู่แล้ว <laughs> หรือว่ามีสิทธิ์ว่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ Twilight Iridescent Memory ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนมาแรกๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะอันนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนเห็นจนชินตาแล้วแหละเนาะ เออ Exotic Apex ก็น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะนะครับ เป็นอีกหนึ่งออร่าที่ community ของ sol's rng เดี๋ยวชอบมากๆ อีกหนึ่งอย่างนะครับ Celestial ก็ปรับมาใหม่ค่อนข้างสวยมากๆเลยอันนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเมื่อเออก่อนหน้านี้ผมใส่ถุงมือ Exoflex มาตลอดเลยนะครับ เพิ่งทำ Ragnarok เสร็จนะครับทำ Ragnarok เสร็จก็เดี๋ยวทำมันใหม่ต่อนะฮะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เผื่อเราจะได้ของดีๆ มาทำคลิปนะครับผม คลิปนี้ก็มาให้ดู Archangel นี่แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอ่อรีวิวอะไรนิดนึงนะครับ คลิปนี้คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง xwin ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายครับ